ดูเหมือนว่า ในเมืองครับในเมืองนี้มันน่าจะมีอะไร อ๋อตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเหรอใน Minecraft โอเคงั้นนอนดีกว่า โอเคนะตื่นเช้าแล้ว ของยังครบอยู่ไหมอุ้ย ทำไมใน Minecraft มันร้อนๆวะอ๋อนี่ไง อ๋อใครไปจุดไฟวะประเทศไทยยิ่งร้อนอยู่เนี่ยแน่ๆใครไปจุดไฟ ไหนไปหาคุณลุง NPC ก่อน เขาน่าจะรู้เกี่ยวกับข่าวที่โลกมันร้อนชิบหาย วายวอด ไหนดูสิ เดี๋ยวไปถามคุณลุง NPC บ้านนี้ก่อน คุณลุง นักปรุงยา อ้าวหวัดดีคุณลุงหวัดดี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  วันนี้ได้ข่าวมาว่า จะมีรถขับผ่านมาแถวๆนี้นะผมก็ไปต้อนรับเขาด้วยนะเพราะนี่ก็เป็นหมู่บ้านของพวกเราอ่ะ โอเคไหนไปดูซิ ขอของหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวให้คืนโอเค แลกกันแลกกันนะเอาไป แลกกันหาแลกกัน นี่ เนื้อเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวไปทักทาย คนขายเค้กอ้าวหวัดดีอ้าวหวัดดี อันนี้ยังขายเค้กอยู่เหรอ มันมีรสอะไรบ้างตอนนี้ ก็น่าจะมีรสสตรอเบอรี่นะเป็นรสที่เพิ่มมาใหม่ นะฉันคิดว่า ก็ไม่มีอะไรปกติ ไหนอะเอา งั้นไม่ไปคุยกับคุณลุงคนนี้ดีกว่าแปลกๆโอเคเดี๋ยวไปที่ทำงานดีกว่าชื่อนี่ของเราขายขนมนะครับ นี่ของพวกเราก็จะขายขนมนี่ ขายขนมครับขายขนมใครอยากได้ขนมบ้างครับ ขนมสดๆร้อนๆเลยนะ เพิ่งเอามาจากเตาอบใหม่ๆ ขายขนมครับขายขนมปังครับขนมปังเอ้าเอ้ย หยุดก่อนนะ และรถถังมันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ทำไมรถถังมันอยู่ตรงนี้แปลกๆนะ เดี๋ยวไปถามคุณลุงก่อนแป๊บไหนดูสิ ไหนแม่ ไปถามคุณลุงขายขนมเค้กเอ้า แล้วรถคันนั้นไอ้รถถังคันนั้นน่ะมันคือของใครอ่ะ ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่รู้ก็คืออย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะ เพราะว่า ลุงไม่แน่ใจว่า มันมีอะไรอยู่ แต่ลุงไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นรถถังของใคร แต่ที่แน่ใจก็คือ ว่า มันจะมีรถถังคันสีแดงๆอ่ะ มันอาจจะเห็นแล้วนะ แต่มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไอ้รถถังคันนั้นมันเป็นรถถัง แปลกๆมันไม่เชิงเป็นรถถังถูกกฎหมายนะ แต่ก็อย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะ อ๋อ โอเค งั้นเราจะไม่ไปยุ่งแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะตอนดึกแล้วนะ งั้น ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ โอเค งั้นก็กลับบ้านกันเลย ว้าไปเลย นี่ โอเค หวังว่าเช้าวันถัดไปจะไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆนะ